ทุกคนครับวันนี้พามาดูโต๊ะใหม่นะครับ นี่สวยไหมครับมาดูใกล้ครับผมนี่ครับ หลายคนนะครับ ผมเชื่อว่าเคยเห็นในเพจผ่านๆตา แล้วคิดว่า โต๊ะเนี้ยเป็นไม้นะครับ ผมซึ่งผมเองก็เคยคิดว่าเป็นไม้เหมือนกันนะครับพี่น้องมึงครับ ลายเหมือนไม้มากนะครับ แต่มันเป็นปูนนะครับ ทุกคนเชื่อว่าเป็นปูนนะครับนี่ครับ เป็นปูนแล้วก็แข็งแรงทนทานด้วยนะครับ ผม นี่ทนแดดทนฝนนะครับ พี่น้อง ผมค้นหามานานมากนะครับ ว่าอยากได้โต๊ะนะครับ มาวางรอบๆบ้านให้มันสวยๆซึ่งมันดูขาดอะไรไปอยู่เนาะตอนนี้ก็ได้โต๊ะมาแล้วนะครับ ผมถูกใจมากเลยวันนี้ใกล้ปีใหม่แล้วใกล้เข้าดาวแล้วนะครับ แล้วก็ใกล้หนาหนาวแล้วด้วยนะครับ ผมเหมาะมากสำหรับคนที่นะครับ อยากผิงไฟเนาะนี่ครับ หมองนี่ก็เป็นหมองดังไฟฝิงเดี๋ยวพร้อมนะครับเนาะนี่นั่งเข้าดาวกัน หรือว่าหนาหนาวกันนั่งฝิงไฟหรือว่าปิ้งปลาแซ่บๆนะครับเนาะนี่ครับเหมาะมากๆเลยนะครับ ผมได้มาเราสั่งมา แล้วมันสวยตรงปกตามที่สั่งมานะครับเนาะโอ้โหงามแห้งพี่น้องเอ้ย ถูกใจมากเลยนะครับนี่
แตงไทย
สวยโอ้แตงไทยด้วย <laughs> ทุกคนครับใครที่กำลังมองหานะครับ ผมโต๊ะนั่งหรือว่าม้าหินอ่อนนะครับ รอบๆบ้านนะครับ ผมบอกเลยว่าร้านนี้บ่ผิดหวังนะครับเนาะชื่อร้านเพิ่นนะครับก็เป็นชื่อเพจนะครับเนาะเพจนาวินนะครับหรือว่าเพจนี้นะครับ ผมนี่เพจนี้เลยนะครับ ผมสามารถติดต่อได้เลยนะครับเนาะ บอกเพิ่นเลยว่ามาจากเสี่ยตี๋พัทยานะครับเพิ่นลดให้ทันทีนะครับ ผมมีราคาพิเศษพร้อมเนาะเนี่ยนะครับ สวยงามมากเลยถูกใจมากๆ วันนี้เขาก็มาส่งถึงหน้าบ้าน ก็รู้สึกภูมิใจนะครับ ที่ได้ของออกมาแล้วแบบตรงปกนะครับ ผมนี่ครับ สวยมากประมาณนี้เลยทุกคนว่าสวยไหมครับผมว่าน่าจะโอเคอยู่เนาะเวลาเพื่อนมานั่งหลายๆคนนะครับ ดูนั่งได้เยอะมากนะครับ ผมอันนี้มีกี่ตัว1 2 3 4 4ตัวใหญ่ๆยาวๆนะครับ ผมผิงไฟนะครับแบบสบายเลย หรือว่านอนฝิงก็ได้นะครับ ผม เห็นนะครับ นอนฝิงก็ได้สบายชิวๆนะครับ ผม ทนทานแข็งแรงครับ อันนี้ทำจากปูนนะครับ ไม่ใช่ไม้ หลายคนคิดว่าไม้นะครับ ผมดูครับเหมือนไม้มาก ตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นเหล็กมั้งนี่เหล็กรัดไม้แล้วก็ขันด้วยน็อตแต่มันไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นปูนทั้งหมดเลยนะครับ ผมแค่ทำลายให้มันเหมือนไม้แล้วก็เหมือนเหล็กนะครับ สวยมาก ประมาณนี้เลยนะครับ ผมสวยงามไม่ผิดหวังแน่นอน ที่สำคัญนะครับ จัดส่งตรงจากโรงงานเลยนะครับนี่ครับจัดส่งฟรีแล้วก็ติดตั้งฟรีทั่วประเทศเลยนะครับ ผมคุ้มค่ามากๆเลยแบบนี้นะครับ สวยงามมาก